And gentlemen, welcome to the official prize presentation of Honda L P G A Thailand twenty twenty-five. ปีนี้จัดแข่งเป็นปีที่ สิบแปด นะครับ และในตลอดเวลาที่ผ่านมาการแข่งขันนี้ ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับวงการกอล์ฟในประเทศไทยอย่างมากครับ ปีนี้ได้รับการตอบรับอย่างยอดเยี่ยมจากบรรดานักกอล์ฟที่มาริมขอบสนามนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ยอดติดตามชมในสนามตลอด สี่ วัน คาดว่ามีผู้เข้าชมกว่า สี่หมื่นห้าพัน คนครับ ก็ทำให้บรรยากาศคึกคักและก็เต็มไปด้วยพลังนะครับ We had over forty-five thousand in attendance this week. What a great, great event. ครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากนักกอล์ฟหญิงระดับโลกทั้งหมดจำนวน เจ็ดสิบสอง คนครับ แบ่งเป็น หกสิบ อันดับแรกของการจัดอันดับ L P G A Priority List และ สิบสอง อันดับนักกีฬารับเชิญนะครับ ทั้งไทยและนานาชาติ ที่น่าภูมิใจเป็นพิเศษก็คือปีนี้นักกีฬาไทยเข้าร่วมแข่งขันถึง สิบสอง คนครับ ซึ่งมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ และตอนนี้ผมขอเรียนเชิญผู้อยู่เบื้องหลังการแข่งขันขึ้นมาพร้อมกันบนเวทีนะครับ ผมขอแนะนำทีละท่านนะครับ I would like to introduce Mister Toshio Kuwahara, President and C E O of Asian Honda Motor Company Limited. ท่านประธานกรรมการบริหารและ C E O บริษัท Asian Honda Motor จำกัดครับ.